นี่เธอ เธออยากขายของดีไหมล่ะถ้าอยากขายของดีนะ ปัจจุบันนะเขาต้องทำการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เธอรู้ไหม การสร้าง Personal Brand เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ และใครที่มี Personal Brand มีตัวตนบนโลกออนไลน์ก็จะขายของดี คนก็จะมาจ้างรีวิว จะทำยังไง เดี๋ยววันนี้นะ น้ำตาลเนี่ยมีเกร็ดเคล็ดลับดีๆ จากอาจารย์เกียรติเนี่ยมาแชร์ให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วอยากสร้างตัวตนไปฟังอาจารย์เกียรติด้วยกันค่ะ สำหรับท่านนะครับที่ทำการค้าขายบนโลกออนไลน์อยู่ และอยากจะเพิ่มยอดขายเนี่ยการทำ personal branding หรือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเพิ่มยอดขายได้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงท่านอาจจะไม่ได้ขายของเนาะนะครับแต่อยากจะสร้างรายได้ในโลกออนไลน์นะครับโดยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับคราวนี้ถ้าเราสนใจที่อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มี personal brand เนี่ยต้องทำยังไง คิดยังไง วางแผนยังไงนะครับผมให้มุมคิด 5 หลักต่อไปนี้นะครับเพื่อแนวทางในการพัฒนาตัวท่านเองนะครับอย่างแรกนะครับก่อนที่เราจะทำ personal brand ครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเป็นใครนะครับเช่นนะวันนี้เรา ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของตัวเสื้อผ้าเด็กแม่และเด็กเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายก็ต้องเป็นแม่และเด็กลักษณะของครอบครัวถูกไหมฮะถ้าท่านทำสินค้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารเสริมนะเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายท่านก็มาดูเนาะอาหารเสริมเนี่ยมันก็แยกเป็น segment อีกนะครับเป็นกลุ่ม Gen X Gen Y Baby Boom เด็กเล็กต่างๆ คุณเลือกวัยไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องชัดเจนก่อนนะว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะครับอย่างที่2ครับเมื่อเรารู้แล้วแหละว่าเราจะทำคอนเทนต์หรือว่าสร้างตัวตนให้กลุ่มเป้าหมายเรารู้ว่าเป็นใครนะครับเราก็ต้องกลับมาถามตัวเราเองอีกครับว่าแล้วเราเองเนี่ยอยากจะให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยจดจำเราในรูปแบบไหนยังไงนะครับจดจำว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของอาหารเสริมจดจำว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของแม่และเด็กจดจำว่าเราเป็นนักอ่านข่าวจดจำว่าเราเป็นนักบันเทิงนะครับนักเล่าเรื่องเป็นนักเทรดหุ้นเป็นนักลงทุนนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของประกันภัยต่างๆนะครับภาพนี้นะเราต้องฉายออกไปนะครับเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเขาจำเราได้ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ต้องคิดถึงนี้คนคนนี้ขึ้นมาอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องแวบขึ้นมาในสมองของเขานะครับสิ่งที่เราอยากให้เขาจำมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวตนของเราก็ได้นะครับนะก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขกับงานที่เราทำนะครับแต่ถ้าสิ่งที่เราอยากให้เขาจำกับสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันอันนี้ก็เป็นเนื้อเดียวกันเราก็จะทำงานอย่างมีความสุขและที่สำคัญเราก็มีรายได้ด้วยและอย่างที่3นะครับหลังจากที่เรารู้แล้วแหละกลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะครับเราอยากให้จดจำอะไรนะครับอย่างที่3ก็สำคัญนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยจะมีความแตกต่างจากผู้เล่นอื่นในตลาดยังไงนะครับคือทุกคนเนี่ยก็อยากจะสร้างตัวตนแหละนะอยากจะมี ให้คนรู้จักนะครับ แต่นะมันก็มีเยอะ พอมันมีเยอะเนี่ยเราจะใช้ pattern เดียวกันวิธีคิดเดียวกันนะครับ เหมือนกับคนอื่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่โดดเด่นในตลาด เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องหาความแตกต่างจากคู่แข่งให้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้วิธีการในการสร้างความแตกต่างนะครับ บางทีนะเราอาจจะต้องไปดูนะดูคู่แข่งว่าเขาทำอะไร 1 2 3 4แล้วลองหามุมแตกต่างนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับเราอาจจะไปดูในอุตสาหกรรมอื่นๆ หรือธุรกิจอื่นๆครับว่าเขาทำกันยังไงนะบางธุรกิจเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำเรื่องของที่เป็นธุรกิจที่ขายของ แต่เขามีเรื่องของการทำเรื่องของบันเทิงครับยกตัวอย่างในช่องอาจารย์เกียรติกับน้องน้ำตาลนะครับเราเป็นสายความรู้นะครับ แต่สายความรู้ยังไงที่จะทำให้เกิดความแตกต่าง มันก็เลยเกิดเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยเหมือนที่ท่านเห็นนะครับ นี่คือการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับ อยากให้จดจำอะไรนะครับ แตกต่างจากในตลาดยังไง โดดเด่นยังไงนะครับ อย่างที่4ครับก็คือเริ่มต้นนะในการที่จะทำคอนเทนต์แล้วก็สื่อสารออกไปนะครับ การทำคอนเทนต์ไม่จำเป็นว่าเป็นคอนเทนต์เฉพาะเรื่องของความรู้ ไม่จำเป็นนะฮะความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีความต้องการที่แตกต่างกันนะเราอาจต้องใส่ความสนุกสนานเข้าไป ใส่ความบันเทิงเข้าไป ใส่ความหลั่นล้าเข้าไปนะครับ หรือรูปแบบของข่าว รูปแบบของการอ่านข่าว ก็ต้องมีความแตกต่าง และที่สำคัญครับ มันต้องมีความทันสมัยอยู่ด้วยนะครับ บางทีคอนเทนต์เนี่ยเราก็ต้องกระโดดเข้าไปในกระแส บางกระแสมันเกิดตอนนี้เราก็ต้องกระโดดเข้าไปในตอนนั้นได้เลยนะครับ ก็เริ่มสร้างคอนเทนต์ที่โฟกัสไปยังกลุ่มเป้าหมาย และที่สำคัญครับคอนเทนต์เหล่านั้นมันสามารถดึงดูดกลับมาเชื่อมโยงกับสินค้าหรือบริการของเราได้ด้วยเนาะนะครับ มันถึงจะเป็นประโยชน์นะเราก็สร้างตัวตนได้ด้วย และสินค้าบริการของเราก็ขายได้ด้วยนะครับ ข้อที่5ครับที่ผมว่ามาทั้งหมดมันอาจจะไม่ถูกต้องเลยนะครับ เราต้องเรียนรู้ในการที่จะปรับปรุงและ พัฒนานะครับ เพราะในแต่ละธุรกิจในแต่ละประเภทสินค้านะครับ ลูกค้าเขาอาจจะชอบแบบนี้นะครับ หรืออีกกลุ่มไม่ชอบแบบนี้ หน้าที่เราครับ มีหน้าที่ในการที่จะเรียนรู้ครับ เอ้ยทำแบบนี้ ไม่ใช่วิวน้อยว่ะยอดขายไม่มา งั้นต้องปรับนะงั้นต้องปรับให้มันดูดีขึ้นให้ปรับโทนเสียงปรับรูปแบบการนำเสนอ ปรับรูปแบบการเล่าต่างๆ เหล่านี้ครับ ปรับปรุงและพัฒนาเพื่อที่จะให้เกิดการยอมรับจากกลุ่มเป้าหมายนะครับ เกิดการจดจำในกลุ่มเป้าหมายครับ ซึ่งถ้าทำได้อย่างนี้ครับ ทั้ง 5 ข้อครับ โอกาสที่เราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็สร้างยอดขายเพิ่มขึ้น มีอย่างแน่นอนครับ ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณอาจารย์เกียรติมากเลยนะคะ เราได้ความรู้กันไปแล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปทำกันดู น้ำตาลเองเนี่ยก็จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ จะเอาความรู้จากอาจารย์เกียรติเนี่ยไปลองทำดูไปลองพัฒนาตัวเองดู วันไหนน้ำตาลดังขึ้นมานะ อย่ามาง้อน้ำตาลนะบอกไว้ก่อนเลย
Wow.
ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ วิธีการในการทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ อย่าลืมติดตามช่องอาจารย์เกียรติรัตน์ไว้นะคะ และธุรกิจไหนที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์โดนๆแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วิธีดูดเงินจากกระเป๋าลูกค้าด้วยวิชาคอนเทนต์ รับรองค่ะ โดนแน่นอนค่ะ